สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิศาล คันธารณกุลหัวหน้าศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์วันนี้ผมจะมาพูดถึงการออกกำลังกายในผู้สูงอายุโดยแบ่งเป็นสามกลุ่มง่ายๆคือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ยังมีความเปราะบางไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดีกลุ่มที่สองกลุ่มที่เริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วแต่ก็ยังไม่คล่องแคล่วและกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มาออกกำลังกายโดยทั่วไปในสวนสาธารณะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มที่อาจจะยังเริ่มท่านอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะยังเริ่มเพิ่งเริ่มออกกำลังกายเราก็จะแนะนำการออกกำลังกายในท่านั่งโดยใช้เก้าอี้ หาเก้าอี้ที่มีความมั่นคงนะครับท่านนั่งลงนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นแล้วกระดกข้อเท้าท่านี้เป็นท่าที่หลายท่านอาจจะทำอยู่แล้วรู้สึกสบายนะครับอันนี้จะได้ประโยชน์คือได้ทั้งการออกกำลังกายเข่าและได้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านหลังนั่ง ยกขาขึ้นกระดกข้อเท้าให้ตึงที่สุดแล้วก็หมุนข้อเท้าครับอย่างนี้ถือว่าเป็นหนึ่งท่านะครับท่านปฏิบัติอย่างนี้ประมาณสิบครั้งนะครับ ท่าที่สองเป็นท่ายืดเหยียดหลังนะครับในท่านั่งนั่งให้สบายๆนะครับแล้วก้มลงจับข้อเท้าตัวเองโดยค่อยๆก้มลงไปอย่าฝืนนะครับค่อยๆครับค่อยๆก้มลง จับข้อเท้าตัวเองหลายท่านอาจจะยังจับไม่ถึงนะครับก็จับหน้าแข้งแล้วค่อยๆเลื่อนลงไปจนสามารถจับได้มากขึ้นทำข้างซ้ายและสลับมาทำข้างขวานับเป็นหนึ่งครั้งท่าที่สามนะครับท่านี้เป็นท่าหนึ่งนะครับที่จะช่วยท่านในการที่จะป้องกันเรื่องที่หลายท่านเนี่ยจะรู้สึกมีความตึงของหลังนะครับก็คือนั่งตัวตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเหยียดมือขึ้นครับเหยียดมือขึ้นข้างบนสุดๆเลยนะครับท่านที่ยังมีปัญหาไหล่ก็ยกเท่าที่ยกได้เมื่อยกสามารถยกเหยียดมือขึ้นตรงได้ก็พยายามเหยียดเหมือนเราจะพยายามเหยียดมือขึ้นไปนะครับอันนี้ถือว่านับเป็นหนึ่งครั้งถ้าสามารถเหยียดมือขึ้นตรงได้เมื่อไหร่ไหล่เราก็จะสบายขึ้นช่วงบนเราก็สบายขึ้นและหลังเราก็จะสบายขึ้นครับท่าที่สี่เป็นท่าออกกำลังกายส่วนส่วนบนนะครับก็เป็นเหมือนกับเราการยืดเหยียดแขนเหมือนที่เราทำในยืดเหยียดขาแล้วค่อยๆดึงแขนช้าๆนะครับเท่าที่ดึงได้อย่าฝืนนะครับแล้วค่อยๆแบะอกออกนะครับท่านี้เป็นท่าหนึ่งที่จะมีประโยชน์ในการ รักษาความตึงแก้ความตึงของโครงสร้างข้างบนและช่วยการรักษาท่าทางของส่วนบนด้วยสำหรับท่าที่ห้าเป็นท่าที่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดีหรือเดินไม่ดีก็คือง่ายๆท่านนั่งบนเก้าอี้นะครับแล้วย่ำเท้าขึ้นลงเหมือนเราเดินนี่แหละครับนะครับท่านี้นอกจากได้ประโยชน์ของความคล่องการฝึกการคล้ายจะเตรียมเดินแล้วยังได้เรื่องของหัวใจด้วยการที่ท่านย่ำถ้าท่านย่ำเร็วขึ้นท่านเหนื่อยขึ้นท่านจะได้ความแข็งแรงของหัวใจที่เพิ่มขึ้นสำหรับชุดที่สองเป็นชุดสำหรับคนที่เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถที่จะยืนมาออกกำลังกายได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มประกอบด้วยหาเก้าอี้ที่มั่นคงหรือขอบสวนขอบต้นไม้ที่มั่นคงแล้วก็จับนะครับ แล้วก็ เหยียดขาไปด้านหลังแล้วค่อยๆงอเข่าอันนี้เป็นท่าเบื้องต้นสำหรับการที่จะยืดเหยียดนะครับท่าที่สอง มีความสำคัญมากสำหรับ หลายคนที่เดินแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นคงคือทำให้ข้อเท้าแข็งแรงขึ้นด้วยการจับขอบโต๊ะแล้วยืนเขย่งนะครับค้างไว้สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ลงกลับสู่ตำแหน่งเดิมแล้วกระดกข้อเท้าขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับหลายท่านคิดว่าง่ายๆไม่จับขอบโต๊ะหงายหลังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งให้จับขอบโต๊ะอย่างมั่นคงยืนเขย่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าลงมาพื้นที่แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้น ท่าที่สามนะครับหลายท่านที่เดินแล้วเนี่ยโครงเคลงเนื่องจากกล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นจับเก้าอี้ให้มั่นคงนะครับแล้วก็เตะกลางขาออกเหมือนเราเหวี่ยงขาออกข้างๆครับพยายามนะครับอย่าเอียงตัวนะครับเพราะหลายท่านเนี่ยพอกล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรงเตะแล้วก็เอียงตัวอย่างนี้ซึ่งอาจจะไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นต้องจับให้มั่นคงและเตะเท่าที่ได้แล้วค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆครับท่านจะได้ประโยชน์คือได้ข้อสะโพกที่แข็งแรงขึ้นแล้วข้อสะโพกที่เคลื่อนไหวดีขึ้น ท่าต่อไปเป็นเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกหลังซึ่งมีความสำคัญในการเดินเหมือนกันและมีผลต่อการปวดหลังด้วยด้วยการจับขอบเก้าอี้นะครับแล้วค่อยๆยกขาขึ้นนะครับแล้วก็เตะขาไปข้างหลัง นะครับเพราะหนึ่งจับขอบเก้าอี้ยกขาขึ้นเพื่อประเมินความมั่นคงของตัวเองถ้ารู้สึกว่าเราไม่มั่นคงก็อย่าเพิ่งเตะขาไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวหน้าขมำนะครับท่าสุดท้ายอันนี้เป็นท่าที่ช่วยให้เราได้ยืดเหยียดคลายหลายคนนี่มีความตึงของกล้ามเนื้อสีข้างโดยไม่รู้ตัวก็ยืนกลางขาที่เหมาะสมนะครับแล้วเอียงข้างเหมือนกับเรากำลังสไลด์มือลงไปตามข้างลำตัวเรานะครับซ้ายแล้วก็ขวาทีละช้าๆอย่าฝืนทุกท่าเนี่ยอย่าฝืนนะครับค่อยๆทำนะเพื่อให้ร่างกายเราคลายขึ้น สำหรับท่านที่ออกกำลังกายอย่างประจำแล้วสม่ำเสมอมาเดินออกกำลังกายในสวนต่างๆสม่ำเสมอแล้วการยืดเหยียดมีความสำคัญมากแต่เนื่องจากทุกท่านคงมีเวลาจำกัดเพราะผมจะพยายามจะสอนท่ายืดเหยียดที่สั้นหลายท่านที่ทำปฏิบัติอยู่แล้วมีท่ายืดเหยียดที่ครบสมบูรณ์ก็ทำนะครับแต่ผมพยายามสอนท่านที่ไม่เคยทำขอให้ปฏิบัติอย่างน้อยสามท่าคือหนึ่ง ยืดเหยียดแขนส่วนบนด้วยการนะครับหาต้นไม้อะไรมาดันนะครับแล้วค่อยๆเอียงตัวไปเหมือนเราเดินไปข้างหน้าเหมือนเราดันขอบประตูแต่เราหาขอบที่แน่นๆแล้วเดินไปข้างหน้าเอียงตัวมาข้างหน้านะครับทำทีละข้างหรือถ้ามีขอบอะไรที่เราสามารถทำพร้อมกันสองได้ในสวนก็สามารถทำนี่คือท่าที่หนึ่งเพื่อเหยียดส่วนบนท่าที่สองนะครับหลายท่านเนี่ยมีความตึงจากการที่นั่งทำงานหรือนั่งอยู่บ้านดูซีรีส์ต่างๆนะครับเอามือประสานกันนะครับคล้ายๆจับเป็นมัดข้าวต้มแล้วก็พยายามยืดเหยียดให้เหนือศีรษะเท่าตึงเท่าไหร่นะครับถ้าสามารถเหนือศีรษะได้ยิ่งดีแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานะครับช้าๆนะครับเท่าที่ตึงแล้วก็กลับมาตำแหน่งเดิมแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา นะครับส่วนท่าสุดท้ายเป็นท่ายืดเหยียดส่วนล่างก็คือท่าที่ท่านเคยเห็นประจำก็คือหาจับขอบต้นไม้ขอบ เครื่องออกกำลังกายที่มั่นคงแล้วย่อย่อเข่าด้านหนึ่งไปข้างหน้าและข้างหลังให้เหยียดตรงนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อเข่าด้านหน้าลงโดยขาข้างหลังเนี่ยให้ชี้ไปข้างหน้าแล้วเข่าพยายามตึงมากที่สุดส้นเท้าอย่ายกนะครับอันนี้เป็นการยืดเหยียดขาท่อนล่างเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสามท่าเนี่ยจะช่วยให้ท่านได้ยืดเหยียดก่อนที่ท่านจะไปออกกำลังกายสำหรับยุคนี้ทุกท่านคงเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายแล้ว มีข้อหนึ่งที่สำคัญคือไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ก็สามารถออกกำลังกายได้ทุกเวลา